That was tight.
Wow.
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเพิ่มเติมครับอัดเสียงตอนเช้า โอเคเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้อยู่กับตัว Samsung Galaxy Fold หก รุ่นนี้ผมบอกเลยว่า เอ้ย เออเคยทำมาแต่ไม่ได้เจาะข้อมูลเนาะคือตอนนั้นรู้สึกว่าจะทำเป็นสิบอันดับมือถือยอดนิยมแม่อ่าโอเคลุยกันต่อเลยนะครับผมเนาะก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่าหน้าจอนะครับผมสเปคก่อนก่อนเลยนะครับผมหน้าจอออกแบบมาเหลี่ยม แล้วก็หน้าจอใหญ่กว่าเดิม หน้าจอนอกอ่ะ หกจุดสาม นิ้วเลย เออ คือหน้าจอนอกอ่ะเป็นโทรศัพท์เครื่องนึงได้เลย ส่วนสเปคของหน้าจอด้านในนะผมนะครับเรากางออกเนาะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วนะผมเนาะทั้งหน้าจอนอกจอในเนี่ยเป็นหน้าจอ panel Super AMOLED นะครับผมเนาะเออคือมันมี สอง เอ็กซ์ ด้วยแต่ว่าไม่อยากพูดมากเพราะเยอะไป โอเคเนาะก็เอาไว้เข้าใจเป็น Super AMOLED นะครับผมเนาะตอนนี้อัตรา refresh rate เนาะทั้งจอนอกและจอในเท่ากันนะครับผมเนาะอยู่ที่ สองพันหกร้อย nit เนาะรองรับมาตรฐาน เอ อาร์ เท็น Plus มาพร้อมเลย แล้วก็รองรับ S Pen ด้วยนะครับผมสำหรับจอในเนาะจอนอกก็รองรับ S Pen เหมือนกันนะครับผมใช่ก็เอาง่ายๆเลย ซื้อไปคุณคุ้มแน่นอนใช้งานเป็นเอกสารคุ้มส่วนสเปคของทางด้านกล้องนะครับผมกล้องหลังตัวนี้ให้มาถึงสามตัวเลยเลนส์หลักนะครับผมเนาะให้ความละเอียดมาที่ห้าสิบล้านพิกเซลเนาะมี โอ เอส กันสั่นภายในตัวเลยเนาะรูรับแสงตัวนี้บอกเลยว่าอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองเนาะก็คมชัดมากๆเลยนะผมเนาะส่วนอีกต้นอีกสองตัวเนาะเลนส์ ultra wide อ่าสิบสองล้านพิกเซลรูรับแสงให้มาที่ สองจุดสองนะผมเนาะส่วนตัวนี้มีเป็นมุมกว้างพิเศษมาให้ด้วยนะครับผมเนาะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาเลขสวยเลยหนึ่ง สอง สามเป๊ะโอเคนะเออส่วนอีกตัวนึงก็เป็นเลนส์อ่า telephoto ผมเนาะตัวนี้ให้มาที่สิบล้านพิกเซลเนาะทุกคนเนาะรูรับแสงตัวเนี้ยให้มาอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับผมใช่มี โอ เอส ภายในตัวด้วยเป็นอ่าแล้วก็สามารถซูมพิเศษได้ด้วยผมเนาะรูปขึ้นให้อยู่นะตัวนี้อ่าสามารถซูมได้เลยผมเป็น สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ถึงถึง สามสิบ เอ็กซ์ คือสามสิบเท่าคุณซูมได้ภาพไม่แตกใช่อืมส่วนสเปคของทางด้านอ่ากล้องหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะผมเนาะกล้องหน้าตอนนี้ผมบอกเลยว่าคือหน้าจอนอกก็ส่วนหน้าจอนอกอ่ะผมกล้องเนาะส่วนหน้าจอนอกเนี่ยอ่าความละเอียดอยู่ที่สิบล้านพิกเซลดูรับแสงที่ สองจุดสอง เนาะส่วนกล้องใต้หน้าจอตอนนี้บอกเลยว่าพิเศษมีอยู่ที่สี่ล้านพิกเซลเนาะเวลาอ่ากางออกจะมีกล้องใต้หน้าจอมาให้ด้วยสี่ล้านพิกเซลแล้วผมเนาะอืมอ่าตัวดูรับแสงตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองอืมเออแต่ว่าคุณต้องดูด้วยผมว่าเฮ้ยกล้องเนี่ยมันใต้หน้าจอนะมันดียังไงเออ ต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะส่วนเราเอาสเปคด้านอื่นก่อนเดี๋ยวมาสรุป เอ ไอ นะครับผมเนาะส่วนสเปคของ ซี พี ยู หรือว่าหน่วยประมวลผลตัวนี้ใช้เป็นของ Snapdragon แปด Gen สาม เลยสำหรับสายเล่นเกมก็จัดไปได้เลยนะครับผมเนาะมันเล่นเกมสบายๆอยู่แล้วแหละเออก็เป็นมือถือเรือธงที่โคตรจะแพงมันก็ต้องต้องดีอยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเค ส่วนตัวนี้ผมบอกไว้เลยมีโหมด gaming มาให้ด้วยอ่าก็คือเขาจะปรับส่วนต่างๆลงมาเราต้องการเล่นเกมไปเปิดโหมดเกมซะก็จะปรับให้เกมดีขึ้นจุดนู้นนั่นนี่อ่าก็มีมาให้ด้วยนะครับผมใช่ส่วนตอนนี้นะครับผมเนาะแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะผมเนาะรองรับชาร์จไวแบบมีสายเนาะอยู่ที่หนึ่งเอ้ยยี่สิบห้าวัตต์นะผมเนาะไร้สายเนี่ยสิบห้าวัตต์อืมใช่แล้วก็อีกแล้วก็ตอนนี้อ่ามีฟีเจอร์มาให้ด้วยผมก็คือแปลงตัวเองเป็นแท่นชาร์จไร้สายให้กับมือถือเครื่องอื่นได้เนาะอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลลิแอมป์เนาะก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ใช้งานได้เออก็เอาง่ายๆคุณไม่ต้องไปชาร์จโทรศัพท์มากมายหรอกมาใช้ได้อยู่แล้วเนาะส่วนตอนนี้นะผมเนาะให้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยเนาะตอนนี้บอกเลยว่าอยู่ที่ ไอ พี สี่สิบแปด นะผมเนาะก็ถามว่ามันกันอะไรได้ไหมหนึ่งครับผมกันน้ำกระเซ็นอ่ากันฝุ่นกันอะไรกันได้เนาะแต่ว่ารุ่นนี้ผมไม่แนะนำในการไปอ่าใส่ว่ายน้ำไม่น่าจะมีใครเอาเครื่องละเจ็ดหมื่นหกหมื่นไปว่ายน้ำมีป่าวะมีก็พิมพ์มาให้ผมพูดก็ได้นะผมเนาะเออโอเคเข้าสู่ช่วงอ่าบอก เอ ไอ กันก่อนเลยตอนนี้บอกเลยว่าฟีเจอร์ เอ ไอ เขาเยอะมากๆทุกคนใช่คุณสามารถหนึ่งครับผมมีโหมดสรุปการประชุมอ่าแล้วก็มีโหมดการตัดต่อรูปภาพเออมีมาให้ด้วยคนใช่แล้วก็เวลาเราเสิร์ชค้นหาครับผมเนาะเรามีปากกาเนาะเราเอาปากกาไปวงที่เราต้องการหาเขาจะหาให้เราเองได้ด้วยเออนี่คือฉลาดมากเออส่วนมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนี่ผมชอบผมชอบอ่าคนที่ไม่เก่งอังกฤษหรือว่าเอ้ยไปต่างประเทศแล้วเขาไม่รู้จักภาษาอังกฤษหรือเขาไม่รู้ฟังภาษาไทยอ่าคุณเปิดภาษานั้นเลยภาษาของเขาเนาะแล้วคุณก็พูดไปเพราะมันอย่าลืมรุ่นเนี้ย เอ ไอ มันมีอะไรทุกคนมีหน้าจอนอกที่ใหญ่ด้วย หกจุดสาม นิ้วเออคุณเปิดออกมาอีกข้างนึงคืออ่าให้แม่ค้ารู้แล้วกันเออเดี๋ยวขึ้นขึ้นวิดีโอให้แล้วกันสำหรับการพัฒนารุ่นนี้มีอยู่เนาะก็เนี่ยอ่าเราตั้งคุยกับแม่ค้าไว้อ่าแม่ค้าผมสมมติผมเป็นคนอังกฤษอ่าแม่ค้าเป็นคนไทยสวัสดีครับผมนะเราต้องการกินนู่นนั่นนี่อ่าเขาคุยได้เออคือง่ายครับผมสะดวกสบายเชื่อผมได้นะใช่คือรุ่นนี้ผมอะจากใจนะครับผมสปอนเซอร์เขาได้นะครับผมซัมซุงครับผมใช้ซัมซุงมาทั้งชีวิตเลยคอมพิวเตอร์ก็ซัมซุงโน้ตบุ๊กก็ซัมซุงทีวีก็ซัมซุงโทรศัพท์ซัมซุงหมดเลยครับผมแอร์ตู้เย็นโอ้โหเครื่องซักผ้าซัมซุงทั้งนั้นพัดลมก็มีเออเข้าได้นะครับผมเครื่องปั่นก็มีก็ซัมซุงใช่เรา โอเคเรามาบอกเจาะลึกอีกรอบหนึ่งครับผมเนาะก็เมื่อกี้เรื่องสเปคเรื่องดีไซน์เรื่องต่างๆมาละอ่าฟีเจอร์เราก็มาแล้วด้วย โอเค ทางด้านเฮ้ยมันแถมอะไรบ้าง อ่าทุกคนเขารักโลกร้อน Samsung กับ iPhone เขารักโลกร้อนก็แถมมาให้แน่นอนคุณไม่ต้องห่วงครับของแถม สายชาร์จคุณได้ไปละเออ เข็มจิ้มซิมอ่ะคุณก็ได้ไปด้วย อืม ส่วนเคสคุณบอกไว้เลยแต่ผมแปะไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมเคสอย่างดีครับผมกันกระแทกโคตรดี นะครับผมนะแล้วก็ฟิล์มก็มีของ Gorilla นะครับผมแต่ผมแปะไว้ให้เหมือนเดิม ไงใครสนใจก็จัดไปได้นะครับผมเนาะเออก็ ถามเรื่องเรทราคามาตอนนี้ ถ้าผมดู TikTok โอ้โห ต้องสุลต่านมากครับห้าหมื่นหกหมื่นเออก็ใครสนใจรุ่นท็อปไปเลยอ่ะจัดเถอะ <laughs> มันดีทุกอย่างแล้วถ้ามีเงินอ่ะเออ แต่ผมไม่มีไง โอเคคนใช่ ก็ ตัวนี้ถาม พูดในมุมของพ่อค้า ถามว่าเออถ้าที่ผมขายอ่าแบบผมเป็นไลฟ์สดเนาะผมผมกินเปอร์เซ็นต์ในหน้าใน TikTok ผมก็ขายของได้ไหมถามว่าขายได้ไหมก็พอได้ในระดับกลางๆเนาะก็ สามารถหาเงินได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าตัวผมบอกเลยว่าขายมือถือเนี่ย รุ่นนี้พูดตรงๆนะ เคยซื้ออยู่มีคนซื้ออยู่แค่ครั้งเดียวสุลต่านมากโอ้ใหม่ปุ๊บมาซื้อสดจ่ายเงินทันทีผมฮะ เออใช่ นั่นแหละ อืมก็รอ ลดราคาไหมหรือว่าไม่ลดราคาก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน เนาะก็เอาราว เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเนาะแต่ว่าตีราคาให้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นของตัวนี้นะครับผมเนาะตัวแรมสิบสองอ่ารุ่นแรกเลยละกันแรมสิบสองรอมสองห้าหกที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ครับฟังไม่ผิด ส่วนอีกตัวนึงนะครับผมเนาะเรทอ่ากลางๆครับผมใช่แรมสิบสองรอมห้าหนึ่งสองก็ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวท็อปสุดเลยอ่าแรมสิบสองรอมหนึ่งเทราไบต์ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ใช่ เออ ถ้าใครสนใจก็เออรวยๆเหลือๆจัดไปได้แล้วก็ซื้อเผื่อผมได้ครับผมส่งมาได้ <laughs> โอเคนะครับผมทุกคนทุกท่านเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> เอาละจบจบเร็วมากแล้วใช่ไหมไม่ไม่ไม่มีไม่มีมุกคุยไม่ใช่อะไร โอเคนะครับผมทุกคนทุกท่านเนาะก็เหมือนเดิมครับผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้อง ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจอ่ามือถือรุ่นนี้ผมปักตะกร้าไว้ให้ให้นะครับผมใน TikTok เนาะแล้วก็จะใส่ลิงก์ให้ในอ่าทุกอ่าทุกแพลตฟอร์มที่ผมลงคลิปเอาไว้ให้นะครับผมเนาะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมเนาะช่องเราสปอนเซอร์หายเลยครับช่วงนี้อืมเข้าได้ครับผมใช่ โอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าแล้วผมเนาะฝากกดอ่ากดติดตามช่องทางที่เราขึ้นด้วยนะครับเนาะก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันได้ครับผมแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนได้อ่าใครซื้อไปแล้วเจอบั๊กเจออะไรบอกกันได้นะครับผมเนาะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนนะ ก็สองทุ่มครึ่งถ้าใครสนใจอะไรก็ผมไลฟ์สดอยู่บ๊ายบายครับใน TikTok นะบ๊ายบายครับทุกคนนะ